เงินเยียวยาประกันราคาข้าว 2564/65 ธกส.โอนแล้ววันนี้ ผู้ปลูกข้าวรีบเช็คด่วนกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันอังคารที่ 9 พฤศจิกายน 2564 พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวดีๆมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ เงินเยียวยาประกันข้าว 2564/65 งวดที่ 1 ธกส.โอนแล้ววันนี้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าว 5 ชนิดที่เก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 15 พฤศจิกายนอย่าลืมตรวจสอบผลการโอนเงิน ในที่สุดวันนี้วันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับเงินเยียวยาประกันรายได้ข้าว 2564/65 งวดที่ 1 ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.โอนเงินให้กับผู้ปลูกข้าวตามเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดที่ 1 ดังนี้นะครับ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ประจำวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2564/65 รอบที่ 1 งวดที่ 1 ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2564/65 ที่ระบุวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 15 ตุลาคม 2564 สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆณความชื้นไม่เกิน 15% ดังนี้ 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 10,864.23 บาท 2. ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 1407.75 บาท 3. ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 9,947.87 บาท 4. ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 8,065.38 บาท 5. ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 7,662.53 บาท การชดเชยส่วนต่าง ระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง มีอัตราส่วนต่างที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใช้ ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว สำหรับการจ่ายเงินงวดที่ 1 ในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 ดังนี้นะครับ 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 4,135.77 บาท 2. ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 3,592.25 บาท 3. ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 1,052.13 บาท 4. ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 1,934.62 บาท 5. ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 4,337.74 บาท โดยก่อนหน้านี้นายสมเกียรติกิมาวหา รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เปิดเผยว่า เงินเยียวยาประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว 5 ชนิดได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 15,000 บาทต่อครัวเรือน ครัวเรือนละไม่เกิน 14 ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกเขตตันละ 14,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 10,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 30 ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 11,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 25 ตัน และข้าวเปลือกเหนียวตันละ 12,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน โดยเริ่มจ่ายรอบแรกวันนี้วันที่ 9 พฤศจิกายน 2564 ซึ่งมีเกษตรกรได้รับประโยชน์จำนวน 492,571 ครัวเรือน เป็นเงิน 10,920 ล้านบาท โดยโอนให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ สำหรับหลักเกณฑ์การจ่ายเงินประกันรายได้ เกษตรกรจะต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2564/65 กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และต้องแจ้งวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวเพื่อใช้เป็นข้อมูลในช่วงเวลาที่เกษตรกรจะได้รับสิทธิชดเชย โดยกรมส่งเสริมการเกษตรจะส่งข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว จำแนกตามช่วงเวลาที่เก็บเกี่ยวและคำนวณปริมาณผลผลิต โดยใช้พื้นที่ทั้งหมดที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวแต่ละชนิด คูณด้วยผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่เป็นปริมาณผลผลิตที่ต้องชดเชย แต่ต้องไม่เกินปริมาณที่กำหนดไว้ข้างต้น ส่งให้ธกส.
เพื่อเป็นข้อมูลในการจ่ายเงิน จากนั้นธกส.จะดำเนินการจ่ายเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงภายใน 3 วัน นับจากวันที่ได้รับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในแต่ละรอบจากคณะอนุกรรมการ ซึ่งเกษตรกรสามารถตรวจสอบการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชันธกส. เอโมบายตลอด 24 ชั่วโมง และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่านไลน์ แอปพลิเคชัน BAAC Family กรณีที่ลูกค้าสมัครใช้บริการ BAAC Connect ขั้นตอนช่องทางเช็คเงิน 1. เข้าไปที่เว็บไซต์ chongko.inbaac.com 2. กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมกดค้นหา 3. สำหรับผู้ที่ได้รับเงินระบบจะขึ้นข้อมูลว่า โอนเรียบร้อยแล้ว โดยจะแสดงชื่อโครงการ เลขที่บัญชี วันที่โอน สาขาธกส.และสถานะ ทั้งนี้หากผู้ที่ไม่ใช่เกษตรกร ตรวจสอบระบบจะขึ้นข้อมูลว่า ไม่พบข้อมูลการขึ้นทะเบียน โปรดติดต่อหน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียนเกษตรกร ตามชนิดพืชที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับ ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากคลิปนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ